สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Mad Father กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้ค้นพบว่าผมลืมนัดตุ๊กตา ที่เดินไปด้วยและที่อยู่ในห้องอีก เพราะฉะนั้น รหัสของเราตอนนี้ก็จะเป็น 7482 เปิดล็อก มีอะไร กลิ่นเดียวกับแม่ มีโคมไฟ ยืมโคมไฟ และ ก็จะมีอะไรโดดลงมา น้ำหอมของแม่ cutscene โอเค โอเค cutscene เขายังทำงานอยู่เหรอ Love you Maria Doctor เอ๊ะ พ่อ อายะ ลูกมันอยู่นี่ยังไง อย่าลงมาสิ มาแม่ ฮะฉันรู้อะ เขากำลังเอากันอยู่ ฉันไม่เชื่อ เด็กคนนั้นน่ะ ฉันจะไม่ยกโทษให้เขาหรอก แล้วแม่ก็วิ่งไป อืออาอือเอออือ แล้วแม่ก็ไปเดินดุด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  อีกของโง่ๆเนี่ย มันคืออะไรวะแหวนเหรอ หรือน้ำหอม แม่ปกติ นิสัยดี แต่หลังจากนั้นแม่ก็ดูเปลี่ยนไป ดมน้ำหอมอยู่นั่นแหละ น้ำหอมนี่ฉันเอามาใส่ตู้เสื้อผ้าหลังจากนั้น แต่ แม่ดูแลมันอย่างดีดีจัง ก็แม่ได้มันมาตอนวันครบรอบดิ ฉันเลยชัวร์ว่าแม่รักพ่อตลอด ฉันจะเก็บไว้เป็นเครื่องรางประจำตัวกันนะแม่โอเคนะ ออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ ฉันกลัวเหลือเกิน อย่ามายืนตะโกนอีกนะ ฉันรู้สึกได้ถึงใครบางคน อ้าว ตอนนี้กูได้ ตอนนี้ทั้งหมดทั้งตัวกูมีแต่ ก้อนหิมะ ไปห้องกินข้าวก่อนแล้วกัน เป็นห้องเดียวที่ยังไม่ได้เข้าไป อีกา กูจะไม่เชื่อมึงแล้วว่ามึงปลอดภัย โอเคปะ เก้าอี้ล้มอยู่ เสียงอะไรวะ หมาเหรอ โอ้โอ ได้น้ำมัน มา มันมองฉันอยู่ อย่าวิ่งออกมานะมึง โอเคกูมาเพื่อน้ำมัน แล้วกูต้องไปไหน No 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 อย่าแตะกูนะอย่านะ Save. It's still locked. ก้อนหิมะลุยเลย โอ้ย กูต้องไปไหนเนี่ย ห้องทานอาหารมันใหญ่เหลือเกินนะ โอ้ fuck มันไม่ขยับเลย โอ้โอ้มันขยับแล้ว เหยียบแม่งหลายๆรอบได้ไหม นายเจมส์ หมามันจะทำอะไรกูไหมเนี่ย มีจานแตก และของในตู้เย็น กูว่ากูไปดีกว่า กูได้น้ำมันมาแล้ว อย่านะกูมีน้ำมันนะ และกูไม่กลัวที่จะใช้มันด้วย นาฬิกาหยุดอยู่ที่เที่ยงคืน โอ้โอ มันหายไปแล้ว กูไปแล้วแล้วกัน กูต้องเอาน้ำมันนี้ไปจุดที่ไหนเนี่ย โอเค this is creepy and fucking creepy. Now where do I go? อีกาครับบอกกูหน่อยว่ากูต้องไปไหน กูสัมผัสได้ถึงใครบางคนแต่ ไม่มีใครโผล่มา เอาตุ๊กตาตัวนี้มาด้วยเถอะ ไอหัวทองนั่นก็หายไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย Fuck, what do I do? Where do I go?
มันก็เหลือแค่ประตูนั้นปะวะ โอ้โอ โตชิโอ Burn bitches But how? มันบอกให้กูเผาอะ กูต้องหาไฟแช็กแน่ๆเลย เป็นความคลาสสิกของเกมผีนะครับ กูมีอุปกรณ์การเผา แต่กูไม่มีที่จุด ผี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  อันนี้ก็ล็อก กูว่ามันต้องมีเหี้ยอะไรหลอนกูแน่ๆเลยในห้องนี้ แต่กูยังไม่เจอแค่นั้นเอง โอ้ no กูว่าแล้วทำไมตุ๊กตามันขาดหายไป God I hate this game. ไฟแช็กกูอยู่ไหน อย่าบอกกูนะว่ากูต้องไปยุ่งกันในห้องครัวอีกเนี่ย ก็หนูก็เก็บแล้วอะ โอเค มันเก็บอย่างอื่นไม่ได้แล้ว กูมีน้ำมันแล้วนะ Fuck that should be something. ฉันนึกว่าฉันได้ยินเสียงใคร แต่ฉันคงคิดไปเอง มึงอะโดนกอดไปนานแล้ว บลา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  จูบหน้าผากแล้วก็อวยพร เป็นโชคดีบลาบลาบลา ฮะ What? Oh fuck, I hate this. ไอเทม นี่คือสวนหลังบ้านที่อยู่ใน flashback นะครับ ที่กูออกไปไหนไม่ได้แล้ว ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอวะ หึ โอเค ทำอะไรได้วะ นี่คือความลึกลับพิศวง งงงวยของเก้าอี้ตัวหนึ่ง ที่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น มึงต้องการอะไร หรือจริงๆแล้วมันเอาไว้คั่นไอ้ตอนที่กูโดนกอดวะ แหมกูนี่มันโง่จริง กูได้มีด ดูท่ากระโดดกูสิ ดูท่ากระโดดกูสิ แม่ง ความรักโอเค ตัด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  อีกา thank you Toilet Somebody call me แป๊บหนึ่ง ครับ ครับผม ครับ หืม มันไม่ใช่อันเดียวกันแต่อันที่พ่อใช้มันคืออันนั้นแหละ2522หืม username ใส่ไว้ว่าอะไรครับ อือฮึ อันนี้คืออยู่ในเว็บไหน Hotmail Hotmail เหรอ ฮะ ฮะ ตั้ง password ไว้อันเดียวกันหรือเปล่าอันนั้นอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันแล้วแต่ว่าไปตั้งอันเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าตั้งคนละอย่างกันหรือว่าอะไรยังไง ผมบอกแล้วนะว่าผมไม่จำ password ให้ ครับ ไม่งั้นก็ลองปุ่มไอ้นี่อะ ว่า forget ไอ้ forgot your password อะ มันจะมีให้ reset อะ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งมันคนละส่วนกัน คือมันไม่ได้อยู่หน้าเว็บอีเมลมันไม่ได้เข้าไปเช็คอีเมลเราแค่ใช้อีเมลเป็นตัวยืนยันเฉยๆเหมือนเราเอาชื่อไปยืนยันแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการจัดการข้างในอะ ทีตัวใหญ่นะ ทีตัวใหญ่นะ อืม เฮ้ยแค่หกตัวเหรอ แปดสิ อ่าฮะ อืม งั้นผมไม่รู้ละ อ่าฮะ ถึงได้บอกไงว่ากด forget your password แล้วก็ เอางั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า นั่นแหละลองทำตามวิธีที่มันให้ อือฮึ ลองดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอตัวก่อน ทำงานอยู่ ครับ ขอบคุณมากครับพ่อลืม password แล้วโทรมาถามกูว่าจะกู้ยังไงเนี่ย ขอบคุณครับ ผมช่วยอะไรได้ไหมล่ะ อ้าว เดินไปเดินมาเจอซะงั้นน่ะ Empty lighter นั่น เรียบร้อยละ กูได้ burn burn bitches เดินมานี่ โอ้ no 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 อย่าคิดว่าจะได้แอม ต้องขออภัยด้วยสำหรับการคุยโทรศัพท์ที่ยาวเหลือเกิน เพราะว่า มึงก็เติมน้ำมันเข้าไปสิวะ เติมน้ำมันเข้าไปสิ โหแม่คุณ กูต้องไปตรงไหนเนี่ย ยังไง ก็มีน้ำมัน มี ไฟแช็ก นี่มันตามมุกของ หนังผีธรรมดาแล้วนะ มึงยังต้องการอะไรจากกูอีกหรือ ไม่ไหวฟละ ขอพักไว้ทานี่ก่อนละกันสำหรับตรงนี้ คุยกับคุณอีกากัน ไลค์ Favourite แชร์ถ้าชอบแล้วก็ subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน ต้องขอโทษด้วยสำหรับการแก้ปริศนาที่ ยังไม่รู้เลยจะทำไง โอเค ขอตัวกัน สวัสดีครับ